คณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม โดยพระเดชพระคุณพระพรหมวัชรเมธี เจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม จัดพิธีเจริญชัยมงคลคาถา เปิดถนนโบราณอย่างเป็นทางการ พร้อมรองรับนักท่องเที่ยว ชมสัญลักษณ์หมุดหมายรุ่งอรุณแห่งมันคา ที่ถนนโบราณของวัดอรุณราชวราราม เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระพรหมวัชรเมธี ที่ปรึกษามหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม เป็นประธานสงฆ์ในพิธีเจริญชัยมงคลคาถา เปิดถนนโบราณ รุ่งอรุณแห่งมันคา หลังจากปิดซ่อมมาเป็นเวลานาน เพื่อให้นักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไปได้สัญจรตามปกติ พร้อมเตรียมที่จะบูรณะในส่วนต่างๆภายในวัด อาทิกำแพง ตลอดจนย้ายสายไฟฟ้าลงพื้น โดยในงานนี้มีคณะสงฆ์ ศิษยานุศิษย์วัดอรุณราชวราราม ตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมงานอย่างเนืองแน่น ขณะที่สี่แยกถนนโบราณที่บูรณะพร้อมเปิดใช้ ทางวัดได้จัดทำสัญลักษณ์หมุดตรงทางแยก
ก็ขอเจริญพร วันนี้เป็นวันฤกษ์ดี เป็นวันมงคลที่คณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม โดยพระเดชพระคุณพระพรหมวัชรเมธี ได้นิมนต์พระสงฆ์องค์เณร มาจากทิศทั้งสี่รวมทั้งเจริญพรญาติโยม มาจากทั่วจากทิศสารทิศ เพื่อมาร่วมในพิธีเปิดถนนโบราณ ซึ่งทางคณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม ได้ปิดเพื่อซ่อมบำรุงตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันแรกที่พวกเราชาววัดอรุณหรือพุทธศาสนิกชนทั่วไปได้ยนโฉมถนนแห่งนี้ เพื่อถือเอาเป็นวันมงคลในการเดินผ่านในการมาร่วมกันแสดงออกถึงความพร้อมเพรียงกัน ยังมีประเด็นอีกอื่นอีกที่เราจะร่วมกันบูรณะต่อที่ส่วนวัดอรุณราชวราราม โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพระเดชพระคุณพระพรหมวัชรเมธี ยังจะได้เอาสายไฟลงดิน รวมทั้งบูรณะกำแพงรอบวัด ซึ่งมีการจัดทุนจัดหาทุนในการบูรณะในครั้งนี้ ด้วยการออกรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือพระพุทธนิมิตด้วย เพราะฉะนั้นญาติโยมที่สนใจในการเช่าบูชา ไปไว้ที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลในการบูชาบุรพมหากษัตริย์องค์สำคัญ รวมทั้งยังได้อานิสงส์ในการสร้างในการบูรณะวัดพระรามหลวงสำคัญ
ขณะที่สี่แยกถนนโบราณที่บูรณะพร้อมเปิดใช้ ทางวัดได้จัดทำสัญลักษณ์หมุดตรงทางแยก เป็นวัสดุโลหะหล่อเหนียว ภายในหมุดประกอบไปด้วยรูปแขน รูปฝ่ามือ อันแสดงถึงความร่วมมือร่วมใจในทุกภาคส่วน มีเส้นรัศมีตัวแทนแห่งพระอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ และข้อความว่ารุ่งอรุณแห่งมันคา และมีปีในการบูรณะถนนคือปี 2565 ถึง 2568 เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกในจุดแห่งใหม่ด้วย
งานวันนี้ก็ สืบเนื่องจากงานบูรณปฏิสังขรณ์พระอาราม ซึ่ง ถนนโบราณเนี่ยก็จบในเฟสที่ 5 ตามดำริของหลวงพ่อเจ้าวาดหลวงพ่อพระพรหมวชิรเมธี แล้วก็สนองดำริโดยพระวชิระรัตนาภรณ์อาจารย์เจ้าคุณเลขานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจบที่เฟส 5 เนี่ยเราทำหมุด เป็นสัญลักษณ์เพื่อแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพุทธศาสนิกชนทุกภาคส่วน จึงสำเร็จเป็นงานในวันนี้ ที่เราวางโครงการไว้คือ ในรูปมีตัวอักษรเขียนว่ารุ่งอรุณแห่งมัคคา ภายในกรอบ ชั้นต่อมาก็เป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ แสดงถึงรุ่งอรุณยามเช้า แล้วก็ที่สำคัญก็คือมือที่ประสานกันก็คือ ทุกภาคส่วนที่มี ส่วนร่วมบุญจนถนนเนี่ยทั้ง 5 เฟสถนนโบราณทั้ง 5 เฟสสำเร็จเสร็จสิ้นลงในวันนี้
ไว้ที่ในพระวิหารได้ หรือ